มาคัส แรชฟอร์ดนะครับทำประตูที่ หนึ่งร้อย ให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้เรียบร้อยแล้วนะครับทำได้ในเกมเจอกับเวสต์แฮมแล้วก็เป็นเรียกว่าโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่าทำได้ก่อนวันเกิดครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของตัวเอง หนึ่ง วันนะครับ ก่อนวันเบญจเพสเพียงแค่ หนึ่ง วัน ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีสำหรับแรชฟอร์ดนะครับที่จะก้าวต่อไปในเส้นทางลูกหนังและก็ในฐานะกองหน้าของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ แรชฟอร์ดนะครับเข้าสู่ one hundred Goals Club นะครับหรือว่าสโมสรของผู้ที่สามารถทำประตูให้กับแมนยูไนเต็ดได้ หนึ่งร้อย ประตูขึ้นไปแล้วนะครับ ทั้งหมดตอนนี้นะครับมี ยี่สิบสอง คนด้วยกัน วันนี้ครับ Football Story by Sunday จะลองไปไล่เรียงกันดูว่ามีผู้เล่นคนไหนบ้างนะครับที่ทำประตูได้ หนึ่งร้อย ประตูขึ้นไปนะครับให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและใครเป็นคนที่ทำครบ หนึ่งร้อย ประตูได้เร็วที่สุดนะครับ เราไปเริ่มกันที่มาคัส แรชฟอร์ดก่อนนะครับ มาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยทำได้ร้อยประตูเนี่ยภายในระยะเวลา สามร้อยสิบแปด เกมนะครับ ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่กลางๆนะครับ ไม่ดีแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายเกินไปนักนะครับ เพราะว่าช่วงต้นเนี่ยเขาออกสตาร์ทในฐานะกองหน้าตัวเป้าก็จริง แต่ช่วงต่อจากนั้นมาเนี่ยมักจะยืนในตำแหน่งของปีกซ้ายซะมากกว่านะครับ แรชฟอร์ดเนี่ยอยู่ในอันดับ ยี่สิบ ร่วมนะครับที่ทำประตูได้ครบ หนึ่งร้อย ประตูให้แมนยูไนเต็ดเร็วที่สุดนะครับ เรามาไล่กันเพียงแค่ top สิบ แล้วกันนะครับว่าใครเร็วที่สุดแล้วเดี๋ยวเราจะไป บอกทั้งหมดว่ามีใครบ้างแล้วก็กี่ประตูที่ผู้เล่นคนนั้นสามารถทำได้นะครับ เชื่อว่าเราจะไม่ได้รู้จักทุกคนนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆท่านเนี่ยหลายๆนักเตะเนี่ยนะครับเป็นผู้เล่นในยุคเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ เราจะไล่กันไปแบบ top top สิบ แล้วกันนะครับ อันดับ สิบ ครับที่ทำประตูได้ หนึ่งร้อย ประตูได้เร็วที่สุดให้แมนยูไนเต็ดนะครับ นั่นก็คือเวนรูนี่ครับ เวนรูนี่ทำได้ภายในระยะเวลา สองร้อยสี่สิบสอง เกมนะครับ อันดับ เก้า ครับแอนดี้โคนะครับทำได้ภายในระยะเวลา สองร้อยสิบแปด เกมครับ อันดับ แปด แจ็คโลรี่นะครับทำได้ภายในเวลา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เกมนะครับ อันดับ เจ็ด ครับเดวิดเฮิร์ตนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เกม อันดับ หก เดนิสไวโอเลตนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เกม อันดับ ห้า เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เกมนะครับ อันดับ สี่ ครับโจแคสซิดี้ครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เกม อันดับ สาม ทอมมี่เทเลอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เกม อันดับ สอง รุดฟานิสเซรอยครับทำได้ภายในระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เกมนะครับ ส่วนอันดับ หนึ่ง นะครับ นาน King of the Stretford End นะครับ เดนิสลอราชาสตัดเหินหาวนั่นเองครับ เดนิสลอทำครบ หนึ่งร้อย ประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายในระยะเวลาเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบ เกมเท่านั้นเองครับ ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่สูงมากๆ และเดนิสลอก็ยังเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญนะครับในยุคแห่งความรุ่งเรืองของเซอร์แมตต์บัสบี้นะครับ และทุกวันนี้ครับเดนิสลอก็ เป็นหนึ่งใน สาม คนนะครับที่เป็นรูปปั้นนะครับ Holy Trinity หรือว่าไตรเทพนะครับที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่หน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับร่วมกับจอร์จเบสเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันและตัวของเดนิสลอเองนะครับทั้ง สาม ท่านนี้นะครับสามารถทำตัวให้แมนเต็ดครบ หนึ่งร้อย ประตูได้หมด เดี๋ยวเราจะมาลองไล่เรียงกันดูนะครับว่ามีนักเตะคนไหนบ้างนะครับที่ทำประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งร้อย ประตูขึ้นไปนะครับมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสอง คน เราจะไล่ตั้งแต่น้อยไปมากนะครับแล้วก็มาลองลุ้นกันว่านักเตะปีศาจแดงที่เพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยทำได้กี่ประตูนะครับ หนึ่งร้อย ประตูเป๊ะๆนะครับมีด้วยกัน สาม คนครับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับจอชวอล โจแคสซิดี้นะครับสองคนหลังเนี่ยเป็นเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับก็แน่นอนว่าคงจะไม่รู้จักกันนะครับคนต่อมานะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง ประตูนะครับแซนดี้เทิร์นบูลนะครับอันนี้ก็ในช่วงร้อยกว่าปีเช่นเดียวกันนะครับต่อมาครับแอนดี้โคครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประตูนะครับและต่อมาครับโอเล่กุน่าโซชาครับหนึ่งร้อยยี่สิบหก ประตูนะครับ ต่อมาครับไบรอันแมคแคลร์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประตู ทอมมี่เทเลอร์หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ประตูคริสเตียโนโรนัลโดครับนับถึงตอนนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประตูนะครับแล้วก็ผมเพิ่มข้อมูลให้นิดนึงนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยทำประตูให้แมนเต็ดครบหนึ่งร้อย ประตูนะครับภายในระยะเวลา สองร้อยห้าสิบสาม เกมเป็นอันดับ สิบสอง นะครับที่เร็วที่สุดเพราะว่าต้องเข้าใจว่าในช่วงแรกเนี่ยโรนัลโดไม่ได้เป็นกองหน้าเนี่ยเขาเป็นปีกมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสถิติเนี่ยมันอาจจะดูว่าช้าไปหน่อยนะตั้งสองร้อยกว่าเกมถึงจะได้ครบหนึ่งร้อยประตูนะครับไม่เหมือนในยุคหลังๆที่โรนัลโดเนี่ยมาเป็นกองหน้าแบบเต็มตัวแล้วนะครับเดวิดเฮิร์ตครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าประตูครับสแตนเพียสันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดประตูนะครับรุดฟานิสเตลรอยครับหนึ่งร้อยห้าสิบประตูพอลสโคลหนึ่งร้อยห้าสิบห้าประตูมาร์คฮิวส์หนึ่งร้อยหกสิบสามประตูไรอันกิกส์หนึ่งร้อยหกสิบแปดประตูนะครับเท่ากับโจสเปนส์นะครับต่อมาครับจอร์จเบสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าประตูครับเช่นเดียวกับเดนิสไวโอเลตนะครับนี่ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดประตูเช่นเดียวกันครับต่อมาครับแจ็คโรลี่นะครับ สองร้อยสิบเอ็ดประตูนะครับทีนี้มาถึง top three กันแล้วนะครับอันดับสามเดนิสลอครับสองร้อยสามสิบเจ็ดประตูอันดับสองเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันนะครับสองร้อยสี่สิบเก้าประตูและอันดับหนึ่งครับดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำไปสองร้อยห้าสิบสามประตู นักเตะคนนั้นก็คือเวนรูนี่นั่นเองนะครับเอาละครับนี่คือเรียกว่ารายชื่อผู้เล่นนะครับที่ทำประตูให้กับแมนยูไนเต็ดหนึ่งร้อยประตูขึ้นไปนะครับคลับหนึ่งร้อย Goals นะครับก็ถ้าใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Channel Football Story by Sunday ด้วยเดี๋ยวมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะครับก็จะมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ